แผนกโยธาที่การและขนส่งัฐวิสาหกิดน้ำประป่านครหลวงเวียงจันทร์ออกแจ้งการสับเลขที0ู่ทับนอป่อนครลงวันที่2กุมภาพันธ์2023เกี่ยวกับการเปลี่ยนทายอุปกรณ์ประตูน้ำไฟฟ้าของงานผลิตน้ำประปาเกาเลี้ยว20 0 0 0นเม็รก้อนตะวันที่บ้านเกาเลียวเมืองสีโคตตะบองนครหลวงเวียงจันทร์ในวันเสาร์วันที่4กุมภาพันธ์0 2 3รัฐวิสาหิกิดน้ำประป่านครหลวงเวียงจันทร์ได้ออกแจ้งการมายังบรรดาลูกค้าผู้ที่ส่ใไส้น้ำประปา ที่อาศ e ัยอยู่บางบ้านของเมืองสีโคตบองนครหลวงเวี้ยงจันทร์ทราบ่วถึงกันว่าแห่งด่นน้ำประ่าจะบ่ปกติแลบวเพียงพอต่อการสงสัในระยะที่มีการเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ประตูน้ำไฟฟ้าโรงงานผลิตน้ำประ่าเกาเลี้ยว2 0 0เมเมตดก้อนตะวันที่บ้านเกาเลี้ยวเมืองสีโคตบองนครหลวงเลี้ยงจันทร์ในระยะปฏิบัติงานจะส่งผลให้น้ำประ่าไหลออกคอยหาบ่มีน้ำในบรรดาบ้านดังรายละเอียดลุมนี้คือเมืองสีโคตบองประกอบมีบ้านนาคำบ้านอุโมงค์ บ้านหนองป้านาบ้านวัดไต่น้อยทา Means Means tank, บ้านวัดไต่น้อยทงบ้านหนองสนโอค้ำบ,บ,บ,บ้านวัดไต่ใหญ่ธาบ้านวัดไต่ใหญ่ทงบ้านอากาศบ้านเมืองวาทาบ้านเมืองวาธทงบ้านสีไข่าบ้านสีไข่ทงบ้านยาผะบ้านสีบุญเฮืองทาบ้านสีบุญเฮืองทงบ้านสีทรงซืนบ้านโนนสว่างบ้านเกาเลียวบ้านด่านค้ำบ้านโนนขีเล็กบ้านโนนแก้ว บ้านโพนสวัสดเหนือบ้านโพนสมบูรณ์บ้านตาทองบ้านหนองดาบ้านใหม่บ้านห้วยห้อมบ้านโพสีบ้านนาแหบ้านเวียงสวรรค์บ้านทงโปงบ้านนาเหล่าบ้านหนองเนียวบ้านหนองแตงไตบ้านหนองแตงเหนือบ้านเวียงคำบ้านจำปาบ้านดงนาโซกใต้บ้านดงนาโศกเหนือบ้านดงนาทองบ้านปากทางบ้านลักหิน บ้านหนองบึกใต้บ้านหนองบึกเหนือบ้านดงกะลาวบ้านสำมเกตบ้านขุนตาทงบ้านขุนตาทาบ้านสี่ฐานเหนือบ้านหนองดวงเหนือบ้านหนองดวงใต้บ้านหนองดวงทงบ้านโพนสวัสด้บ้านหนองบัวทองใต้บ้านหนองบัวทองเหนือบ้านโพนคำและบ้านจันทร์สว่างเหมืองจันทบุรีประกอบมีบ้านหนองปิงบ้านบ่อนางงัวบ้านดอนแดงบ้านดงปลาแลบ บ้านโพนต้องจอมมณนีบ้านสว่างบ้านหองคา บ้านทงตูมบ้านขวาหลวงบ้านสีสวาดบ้านทงขันคำและบ้านสีหอมการปฏิบัติเวียงงานในวันที่4กุมภาพันธ์2023แมนกงกัมวันเสาเริ่มตั้งแต่เวลา10.00นีหาเวลา16.00นดังนั้นจึงแจ้งให้กาเขียมตรงน้ำไว้กนรนลวงหน้าเพื่อสมใส้ในสว่าขาวจนกว่าแห้งดันน้ำจะกลับมาเป็นปกติและขออภัยในความบสะดวกในการสมใส้น้ำประปาในครั้งนี้ ขอบใจทุกทานที่หับสมทานสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและสาระนาหุ้มต่างๆของพวกเขาได้ทุกแพลตฟอร์มหรือสนใจลงโฆษณาสามารถติดต่อได้ที่เวอร์นี่